เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Series Series มือถือเรือธงล่าสุดนะครับจากค่าย Samsung โดยราคาเริ่มต้นครับจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้มีการคาดการณ์ว่าจะใช้ ซี พี ยู เป็นตัวไหนกันแน่ จะใช้เป็น Exynos นะครับหรือว่าจะใช้เป็น Snap แปด Gen หนึ่ง ในที่สุดเราก็ได้รู้กันแล้วนะครับส่วนรายละเอียดจะมีอะไรบ้างนะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อกดแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปวันนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับกับผม Dream b o l y Up Let's go โดย เอส ยี่สิบสอง Series นะครับจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะอย่างที่รู้กันนะครับก็จะมี เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสอง Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่ เอส ยี่สิบสอง แล้วก็ เอส ยี่สิบสอง Plus กันเลยนะครับในด้านของการดีไซน์ครับทั้ง สอง รุ่นนี้อาจจะไม่แตกต่างกันเลยก็ว่าได้นะครับจะแตกต่างกันที่ในด้านของขนาดเท่านั้นเอง ซึ่งในด้านของการดีไซน์เนี่ยก็อย่างที่เราคาดการณ์กันไว้นะครับคล้ายๆกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Series เหมือนกัน โดยในด้านของสีฝาหลังนะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีเหมือนกันเลยนะครับก็คือในด้านของสี Phantom White นะครับ Phantom Black สี Green นะครับหรือว่าสีเขียวแล้วก็สีสุดท้ายจะเป็นสี Pink Gold นั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าส่วนตัวผมชอบสี Pink Gold มากเลยนะครับในด้านของการดีไซน์หน้าจอครับทั้ง สอง รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Infinity O Display นะครับการวางตำแหน่งกล้องหน้าเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลยมาต่อกันที่ในด้านของสเปคครับทั้งคู่เนี่ยให้ขนาดหน้าจอมาแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับในฝั่งของ เอส ยี่สิบสอง ธรรมดาจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ส่วน เอส ยี่สิบสอง Plus ครับจะให้มาอยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดนะครับจะเป็น Full เอช ดี Plus เหมือนกันทั้งคู่เลยพาเนลหน้าจอครับเลือกใช้เป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับ โดยจอตัวนี้ครับก็จะรองรับเทคโนโลยี แอล ที พี โอ อีกด้วย โดยในด้านของค่า refresh rate หน้าจอครับตัวนี้เนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และตัวนี้ครับยังครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus Plus อีกด้วยนะครับทั้ง สอง รุ่นเลยนะฮะ โดยน้ำหนักตัวเครื่องนะครับทั้ง สอง รุ่นนี้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เอส ยี่สิบสอง ธรรมดานะครับจะให้น้ำหนักมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กรัม และเจ้าตัว เอส ยี่สิบสอง Plus ครับจะให้น้ำหนักมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัมนั่นเองก็หนักต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับจริงๆก็ไม่นิดหน่อยๆหรอกนะครับ เอส ยี่สิบสอง Plus จะหนักกว่าอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับการรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับทั้งสองรุ่นนี้จะรองรับอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด นะครับกันน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตร เป็นเวลา สามสิบ นาทีเลยทีเดียว ในด้านของการรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแล้วก็ระบบจดจำใบหน้า ในด้านของการทำงานครับทั้งสองรุ่นนี้แน่นอนว่าจะต้องรันมาด้วยกับ Android สิบสอง ครับครอบทับมาด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง จากทาง Samsung ซี พี ยู ครับทั้งสองรุ่นนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปด Gen หนึ่ง Octa Core ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Adreno เจ็ดสามศูนย์ ในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันครับเหมือนกันเลยนะทั้ง สอง รุ่นนี้ โดยตัว main หลักครับอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสงครับอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์ wide บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide ครับ สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ telephoto นะครับอีก สิบ ล้านพิกเซลนั่นเอง โดยตัวนี้ครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ frame rate เลยนะครับแถมยังมีโหมดต่างๆนะครับสามารถถ่ายวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ เท็น plus ได้อีกด้วย และตัวนี้ครับยังมีโหมดกันสั่นนะครับเอาง่ายๆก็ Super Steady ที่ถูกพัฒนามาแบบเรียกได้ว่าอย่างเทพเลยก็ว่าได้นะครับส่วนกล้องหน้าครับทั้งคู่จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับเป็นกล้องเลนส์วายเอาจริงๆในด้านของเรื่องกล้องนะครับมีเรื่องให้พูดถึงเยอะมากๆนะครับเรียกได้ว่าเขาอัดเทคโนโลยีมาโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของที่แสงน้อยการชดเชยแสงเดี๋ยวผมจะไปต่อยอดนะครับพูดในด้านของคลิปรีวิวก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าได้เครื่องมารีวิวนะครับในด้านของลำโพงนะครับทั้งคู่แน่นอนว่าจะต้องเป็นลำโพงคู่แบบสตูดิโอแน่นอนนะครับการรองรับต่างๆนะครับจะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับในด้านของ Wi-Fi เท่านั้นเองโดยเจ้าตัว เอส ยี่สิบสอง ธรรมดาจะรองรับเป็น Wi-Fi หก นะครับส่วน เอส ยี่สิบสอง Plus เนี่ยรองรับเป็น Wi-Fi หก อี ส่วนการรองรับเครือข่ายแน่นอนครับทั้งคู่รองรับเครือข่าย ห้าจี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Bluetooth นะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง เหมือนกันเลยนะครับมาต่อกันที่ในด้านของแบตเตอรี่กันดีกว่านะครับโดยในด้านของแบตเตอรี่เนี่ยทั้งคู่เนี่ยแตกต่างกันอยู่ประมาณนึงเลยนะครับเจ้าตัว เอส ยี่สิบสอง ธรรมดาเนี่ยความจุจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองซึ่งตัวนี้นะครับจะรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ส่วนในฝั่งของเจ้าตัว เอส ยี่สิบสอง Plus ครับให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะซึ่งก็จะแตกต่างกันอยู่ประมาณนึงเลยส่วนในด้านของราคานะครับทั้งคู่เนี่ยผมจะเอาราคาที่เปิดตัวในไทยมาเลยนะครับเริ่มต้นที่ เอส ยี่สิบสอง ธรรมดานะครับโดยจะมีความจุเริ่มต้นที่ แรม แปด กิกนะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับขยับขึ้นมาครับเป็น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนั่นเองซึ่งก็จะเพิ่มงบประมาณขึ้นมาอีกประมาณ สองพัน บาทนะครับแล้วก็ได้ความจุเพิ่มขึ้นส่วนในด้านของ เอส ยี่สิบสอง Plus นะครับความจุเริ่มต้นความจุเท่ากันเลยนะครับ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาตอนเปิดตัวจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนั่นเองขยับขึ้นมาครับเพิ่มความจุนะครับเป็น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนั่นเองถามว่าราคาต่างกันประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็นรุ่นเริ่มต้นกันแล้วกันราคาเนี่ยจะต่างกันอยู่ราวๆประมาณ ห้าพัน บาทนะครับถามว่า ห้าพัน บาทเนี่ยได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างอันดับแรกในด้านของขนาดหน้าจอครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในด้านของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็การรองรับ Wi-Fi หก อี แล้วก็การชาร์จเร็วนั่นเองส่วนอื่นๆเนี่ยเรียกได้ว่าถอดสเปคมาเหมือนๆกันเลยก็ว่าได้นะครับใครชอบรุ่นไหนนะครับมีงบรุ่นไหนเลือกได้เลยนะฮะมาต่อกันที่พี่ใหญ่ของเราดีกว่านะครับกับ เอส ยี่สิบสอง Ultra โดยรุ่นนี้ครับเรียกได้ว่าการดีไซน์เนี่ยอย่างที่ผมคาดการไว้แล้วก็อย่างที่แหล่งข่าวนะครับได้ข้อมูลหลุดออกมาเป๊ะๆเลยก็ว่าได้เพราะว่าการดีไซน์ของเขานะครับตัวเครื่องเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่ใช่ซีรีส์ S อยู่แล้วนะครับแทบจะเป็นซีรีส์ Note นะครับแต่เอามาใส่เป็นชื่อ S เฉยๆนั่นเองซึ่งถามว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับสายคอโน้ตเนี่ยน่าจะชอบนะด้วยความดีไซน์ที่มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับแล้วก็ในด้านของตัวนี้มี S-Pen แถมมาให้ด้วยมีช่องใส่แล้วนะครับโดยก็จะอัปเกรดมาจาก เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยรองรับ S-Pen ก็จริงแต่ว่าไม่มีปากกาแถมมาให้แล้วก็ไม่มีช่องใส่อีกด้วยแต่ตัวนี้ครับบอกได้เลยว่ามีช่องใส่ปากกาเรียกได้ว่าเป็นโน้ตที่แท้จริงเลยก็ว่าได้นะครับในด้านของสีฝาหลังครับตัวนี้เนี่ยจะมีสีให้เลือกทั้งหมดสี่สีนะก็จะมีสี Phantom White ครับ Phantom Black สี Green นะครับหรือว่าสีเขียวแล้วก็สีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสี Burgundy นั่นเองนะครับหรืออ่านว่า Burgundy ก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะอ่านเนาะโดยตัวนี้เนี่ย Burgundy นะครับก็จะเป็นสีที่เป็น Original หรือว่า Signature ของเขานะครับก็จะเป็นสีออกชมพูหน่อยนะครับในด้านของการดีไซน์หน้าจอก็จะเป็นแบบ Infinity O Display ครับการวางตำแหน่งกล้องหน้าก็อยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลยในด้านของสเปคนะครับรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วความละเอียดนะครับจะเป็น สอง เค plus นะครับหรือว่า Quad เอช ดี Plus นั่นเอง panel หน้าจอแน่นอนจะต้องเป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับก็จะรองรับ แอล ที พี โอ เหมือนกันค่า refresh rate นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นั่นเองและตัวนี้ครับยังครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus Plus อีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าในด้านของหน้าจอเนี่ยอาจจะเพิ่มมาจาก เอส ยี่สิบสอง แล้วก็ เอส ยี่สิบสอง Plus ก็ในด้านของความละเอียดหน้าจอแล้วก็ในด้านของขนาดหน้าจอเท่านั้นเองนะครับโดยจอตัวนี้ครับเขาพัฒนามาพร้อมกับเทคโนโลยีหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า refresh rate เนี่ยสามารถปรับลงไปเองได้สูงสุดถึงหนึ่งเฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะครับและตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับ Vision Booster หรือว่าโหมดที่เอาไว้สู้แดดโดยเฉพาะนะครับโดยจะมีความสว่างหน้าจอสูงสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nits กันเลยทีเดียวโดยในด้านของความสว่างหน้าจอนะครับเจ้าตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nits ตัวนี้นะครับจะมีเฉพาะตัว เอส ยี่สิบสอง Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะส่วนเจ้าตัว เอส ยี่สิบสอง ธรรมดานะครับความสว่างสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits นั่นเองนะครับมาต่อกันที่น้ำหนักตัวเครื่องนะครับเจ้าตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า กรัม ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะครับแต่ก็เมื่อเทียบกับขนาดหน้าจอก็พอรับได้นะครับ หกจุดแปด นิ้วนะส่วนในด้านของการรองรับการกันน้ำกันฝุ่นก็จะเป็น ไอ พี หกสิบแปด เหมือนกันนะครับกันน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตรเป็นเวลา สามสิบ นาทีนั่นเองในด้านของระบบรักษาความปลอดภัยก็เหมือนกันเลยนะครับสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแล้วก็ระบบจดจำใบหน้าในด้านการทำงานนะครับแน่นอนจะต้องเป็น Android สิบสอง นะครับครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง Octa Core ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno เจ็ดสามศูนย์ ในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมา สี่ ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ยหนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับเป็นกล้องเลนส์ wide ถัดมาก็จะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับสิบสอง ล้านพิกเซลเลนส์ telephoto นะครับสิบ ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ periscope นะครับอีก สิบ ล้านพิกเซลนั่นเองโดยจะสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ frame rate เหมือนกันนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาแตกต่างจากรุ่นน้องของเขานะครับก็คือจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง ครับเป็นกล้องเลนส์ wide ในด้านของลำโพงก็แน่นอนครับจะต้องเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับแล้วก็ในด้านของการรองรับเครือข่ายเนี่ยก็จะเป็น ห้าจี เป็นที่เรียบร้อยแล้วการรองรับ Wi-Fi นะครับก็จะเป็น Wi-Fi หก อี นะครับ Bluetooth เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง นั่นเองแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์กันเลยส่วนในด้านของราคานะครับตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ความจุด้วยกันนะครับความจุเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิกครับรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่เปิดตัวในไทยครับจะอยู่ที่ สามห หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง ขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่น แรม สิบสอง กิกครับ รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาเปิดตัวที่ไทยจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นรุ่นท็อปนะครับ แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง รุ่น หนึ่ง เทราไบต์ไม่มีนะครับ โดยในด้านของราคาก็จะเห็นได้ชัดว่าก็จะไล่ระดับขึ้นไปนะครับ ใครที่อาจจะงบน้อยหน่อยแนะนำเป็น เอส ยี่สิบสอง ก็ได้ หรือใครที่อยากจะได้แบตเพิ่มขึ้นนะครับ ชาร์จเร็วเพิ่มขึ้นขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้น แนะนำเป็น เอส ยี่สิบสอง Plus นะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แบบซุปเปอร์เรือธงอยากจะใช้ S-Pen นะครับ อยากจะได้เป็นตัวท็อปสุดเลย เอส ยี่สิบสอง Ultra คือทางเลือกนั่นเองนะครับ แล้วก็สมการรอคอยนะครับ ในที่สุด Samsung Thailand เนี่ยก็ได้ใช้เรือธงนะครับเป็น Snapdragon สักทีนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าการเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยน่าจะถูกใจหลายๆคนเลยก็ว่าได้ ใครนะครับที่หวังว่าอยากจะให้ Samsung เลือกใช้ ซี พี ยู นะครับเป็น Snapdragon ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับ เอส ยี่สิบสอง Series เนี่ยก็เปิดให้จองหลายแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Shopee LAZADA JD Central หรือว่าจะเป็นช็อป Samsung ต่างๆนะครับผมก็เห็นป้ายนะครับประกาศเปิดจองเต็มไปหมดเลยนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นอลังการมากมายนะครับใครนะครับที่อยากจะได้นะครับรีบไปจองกันได้นะครับจะได้เครื่องใหม่เครื่องเร็วแล้วก็โปรโมชั่นอีกเยอะแยะมากมาย แต่งานเปิดตัวเมื่อคืนนะครับผมก็แอบเห็นสีพิเศษด้วยนะครับโดยก็จะเห็นแวบๆนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับก็ต้องรอกันต่อไปว่าสีพิเศษเนี่ยจะวางจำหน่ายยังไงอาจจะเพิ่มตังค์หรือเปล่าหรือว่ายังไงก็รอดูกันอีกต่อไปนะครับ ก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อกดแล้วนะครับคุณผู้ชมยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream มริอาก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกัน